ดอกหางนกยูง สี สีแสดเด้เนาะพี่น้องอือสีแสดนั่นแหละเนี่ย สี สีคล้ายๆกันกับดอกจานเลย อันนี้มันโลนลงมา ค่ะ สีแสดโอ้คือสวยคักแน่แท้ สี เด่นเป็นสง่า สวยเด่นเป็นสง่า เอา ขี่รถผ่านมา มันก็ว่าซึ่งก็ต้องจอดท้ายแล้วเนาะ เออพวกอันดอกดอกคูณทั้งดอกคูณดอกอินทนิลกำลังจะ เอ่อ ร่วงโรยไปใกล้สิเบิดแล้วที่นี่ดอก ดอกหางนกยูงขึ้นมาแทนที่พี่น้อง เออ ดอกหางนกยูงนี่ตอนเป็นเด็กน้อย อัน อยู่โรงเรียนไหมพี่น้อง อยู่โรงเรียนชั้นประถม เอ้ยเพิ่นปลูก เพิ่นปลูกอันด้านหน้าโรงเรียนเออ สมัยตะกี้ก็เป็นน้ำลวดหนามหมากจับแล้ววะเออเป็นเป็น ถนนใหญ่ พากันไปขึ้นกินพี่น้องนั่นมันเป็นฝัก อันนี้อันนี้มันมีคนกินได้นี่ฝักมันเลยเป็นสีดำๆฝักมันแก่ไม่มีคนกิน ฝัก ฝักแต่แบบว่ากำลังพอดี อ่อนหลายอ่อนหลายก็สิ บ่ใครมันบ่ใครแซ่บปานใดแต่ว่ากินได้แต่มันสิบ่ใครอันเนื้อมันจะหน่อยไหมคะพี่น้องค่ะมันถ้ามันกำลังพอดีพอดีนี่มันก็จะ ไอ้ฝักสีเขียวๆเนาะเม็ดมันก็สีเขียวๆคือหมากสะตอแหมพี่น้องเออฝักยาวๆโอ้ยกินแซ่บคือหยังนี่เด้อพี่น้องเด้อขึ้นมาหางนกยูงมากินกันโอ้ย เอามาคือพอคักเลย นี่ไม่เห็นบรรยากาศไม่เห็นต้นหางนกยูงงามๆจังซี่เนี่ย เฮ้ยคิดพ้อขึ้นกินอันแทบทุกมื้อยามเลิกโรงเรียนน่ะนะ ยามไปโรงเรียนขึ้นบ่ได้ดอกคุณครู <laughs> คุณครูอยู่เฮาบ่ไปเฮาไปเพ่นพ่านบ่ได้ก็ต้องเอาเวลาเวลาเลิกเรียนมาเล่นบ้านบ้านอยู่ติดโรงเรียนเนาะมันก็มาได้เออหมู่เขามาเล่นโรงเรียนก็พากันมาขึ้นเอา เพิ่นก็บ่ได้แพงดอกแต่ว่าอั่นเพิ่นก็สิย้านเราตกมากกว่าล่ะเราเป็นเล็กเล็กเล็กน้อยตกลงมาก็มีคนมีคนตกอยู่เดะเออข้อยบ่ตกจักเที่ยดอกข้อยก็ <laughs> ขึ้น ขึ้นไปเอาลงมานะกินนั่น ก็ หักโป๊ะโป๊ะลงมา บ่ได้เอาไม้ไปกวาดเด้ล่ะพี่น้องมันก็มันก็มือยื้อถึงอยู่อือก็เอาเอาส่ำเราเอาได้ประสาตามประสาเด็กน้อยนั่นล่ะ <laughs> เอามากินนะมาเอาสู่ลางเที่ยก็ให้หมู่ผู้ชายเขาขึ้นขึ้นลงมามาปันกันกินโอ้ยมันก็ม่วนเนาะชีวิตวัยเด็กเนาะเออเท่าที่จำความได้เนาะ มันอร่อยมากเลยเด้นี่อร่อยมากเลยกินได้ <laughs> ดอกก็สวยด้วยค่ะ คันมีที่คันมีที่หลายๆก็สิ คันมี คันมีที่หลายๆก็สิเอาไปปลูกอยู่ดอกค่ะพี่น้อง โอ้ยรถอันรถโรงพยาบาลแล่นผ่านมาหัน ผิดบ่เนาะผิดกฎชุมชนบ่เนาะคือสิบ่ผิดดอกตี้บ่แม่นเสียงเพลงเนาะค่ะพี่น้องโอเคขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากนะคะ